วัยรุ่น ROV มาศึกษาไอเทมโจมตีเวท HOK กันเถอะ จะได้ไปลง rank กัน และวันนี้เป็นไอเทมเวทชิ้นแรกนั่นก็คือ Boomstick Spectre Blessing Book of the God Eater Hecate Datum Servant Wage Off of the Magic Time Lost Augur Sword Hunter Golden Holy Sword Forty Eleven Ho Force Staff Agony Marks of Agony Apocalypse Steve of Sorcery Holy of Holies Tomb of Siege Arctic of Moon Soul Evil Secrets Twilight Stream Tomb of the Reaper Nightmare Fang Well to Next Red Holy Guild Cloak of Maker Cocoon ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ออกมาเพื่อสู้ใน teamfight ได้ดีมากนะครับสำหรับในเซิร์ฟจีนเนี่ยมีการ buff ตัวของไอเทมนี้ด้วย Ardent Dominator เมื่อพลังชีวิตเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เราจะได้โล่ขึ้นมาพร้อมกับวิ่งเร็วด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดหัวใจคอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นไอเทมอะไรแล้วเจอกัน